ถ้าชไมเคิลคือรากฐาน แฟ้มลับหน้าต่อมาคือชื่อของชายผู้เป็นดั่งกำแพงเหล็กของจักรวรรดิ เนมันยาวิดิช ในยุคที่พรีเมียร์ลีกเต็มไปด้วยกองหน้าร่างยักษ์และเล่นบอลหนัก เฟอร์กี้รู้ดีว่าเขาต้องการนักรบมากกว่าแค่กองหลัง และเขาก็ได้เจอนักรบคนนั้นจากเซอร์เบีย วิดิชไม่ใช่นักเตะที่เล่นสวยงามแบบริโอเฟอร์ดินานด์คู่หูของเขา แต่เขาคือคนที่พร้อมจะเอาหัวเข้าแลกกับลูกฟุตบอล คือคนที่จะวิ่งเข้าใส่ดิดิเย่ ดร็อกบาแบบไม่กลัวเจ็บ เขาคือคำจำกัดความของคำว่ากองหลังพันธุ์แท้ ความไว้วางใจที่เฟอร์กี้มีให้วิดิชมันสูงมากครับ ถึงขนาดมอบปลอกแขนกัปตันทีมให้ในเวลาต่อมา เพราะเฟอร์กี้รู้ว่าวิดิชคือคนที่ลูกทีมจะมองเป็นตัวอย่าง ถ้าเห็นกัปตันทีมสู้ไม่ถอยแบบนี้ ใครมันจะกล้าถอดใจ การจับคู่ของเขากับริโอ คือหนึ่งในผลงาน masterpiece ของป๋าเฟอร์กี้ มันคือส่วนผสมที่ลงตัวระหว่างความแข็งแกร่งกับความสวยงาม และเป็นหัวใจสำคัญที่พายูไนเต็ดคว้าแชมป์ยุโรปสมัยที่ 3 ในปี 2008 เขาคือขุนศึกที่เฟอร์กี้ส่งลงไปรบในสงครามที่หนักที่สุดเสมอ